ล่าสัตว์เผ่ากีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
สวัสดีครับ ผม Ped PFY ฮะ
ล่าสัตว์ ข้า
วันนี้เราจะมาแนะนำรถเข้าใหม่นะ รถเข้าใหม่มาหลายคันอยู่นะ แต่วันนี้เราจะแนะนำหนึ่งคันที่แบบ ของมันต้องมีของมันต้องมีฮะ รถคันนี้สีแดงนะ เกียร์ธรรมดานะ ราคาถ้างบถึงก็ผ่อนอยู่ประมาณ เกือบหมื่นเกือบหมื่น เกียร์ธรรมดา สีแดง ใครเห็นชอบแน่นอนครับ เดี๋ยวพี่เป็ด PFY จะพาไปดูรถเข้าใหม่กันวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นรถรุ่นอะไร ปีอะไร ราคาเท่าไหร่ ผ่อนเท่าไหร่ แต่ ยังไม่ถ่ายรูปนะ ยังไม่ลงวิดีโอในเพจเลยไปเดี๋ยวพี่เป็ดพา ไปดูรถเข้าใหม่กันนะ แล้วก็รายละเอียดคันนี้นะ ยังไม่รู้รายละเอียด รู้แต่ราคา แค่นั้นเอง เกียร์ธรรมดา สีสวย ใครเห็นต้องชอบ ของมันต้องมี ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน พี่เป็ดพาไปดูเลย นี่เรามาดูกันเลยนะครับ วันนี้ฝนตกนะ นี่เราไปดูเลย เดี๋ยวไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจคันสีแดงๆอยู่นี่เอง เป็นไงครับ เป็นไง ของมันต้องมีคันนี้ ราคานะ ราคาแบบเกียร์ธรรมดานะคันนี้ครับ ราคา บอกเลยว่า โดนใจ ใครอยากได้นะ ติดตามในเพจเลยนะครับ ดูนะฮะ mini cooper นะคันนี้นะ mini cooper นะ สีแดงนะ ใครสนใจนะทะเบียนนะ ทะเบียน ติดมากับรถนะครับ นี่เป็นไง ของมันต้องมีเป็นไงเป็นไง เป็นไงครับ แดงไหมแดงสมชื่อไหมฮะโอ้ยมืดนะ เป็นไงครับคันนี้คันนี้รายละเอียดนะรอติดตามหน้าเพจได้เลยนะเพจ TFY Premium Car นะ ครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอลงติดตามที่เพจได้เลยคันนี้ราคาย่อมเยาวมากเลย5นิดๆ5นิดๆเกียร์ธรรมดา5นิดๆนะโอเค เดี๋ยวคันต่อไปจะเป็นคันไหนเดี๋ยวรอรถเข้ามาก่อนเดี๋ยวผมพี่เป็ด PFY จะถ่ายให้ดูแล้วกันนะงั้นเอาแค่นี้ก่อนย่อยๆเยียกน้ำย่อยคนอยากได้ของมันต้องมี อยากได้ต้องได้นะ แค่โทรแล้วมานะครับ TFY Premium Car ไปแล้วบ๊ายบาย
สัตว์เผ่ากีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว